เปิดรับลงทะเบียนโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผ่านทางระบบดิจิทัลได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นต้นไปครับ โดยผู้ปกครองนะครับก็จะสามารถไปลงทะเบียนได้ด้วยกัน สอง วิธีนะครับ โดยวิธีแรกนะครับสามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเทศบาล หรืออบต.หรือว่าจะเป็นทางสำนักงานเขตพื้นที่นะครับที่เด็กแรกเกิดและผู้ปกครองอาศัยอยู่จริงครับ เช่นในกรุงเทพมหานครครับ ก็สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตทุกพื้นที่เลยนะครับ ส่วนในทางด้านของเมืองพัทยานะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาครับ ส่วนทางด้านของภูมิภาคหรือทางจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ที่อบต.หรือว่าเทศบาลที่อาศัยอยู่นะครับ และทางเลือกที่สองนะครับ ก็จะเป็นบริการใหม่นะครับ ก็คือสามารถไปลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเงินเด็กได้เลยนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับ เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชันลงในโทรศัพท์มือถือ ผ่านทางทั้งระบบ iOS และระบบ Android เลยครับ โดยที่ผู้ปกครองนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเงินเด็ก ก็จะต้องทำการยืนยันตัวตนผ่านทางระบบ ดี ดอท ดี โอ พี เอ นะครับ ของทางกรมการปกครองนะครับ ได้ที่ สถานที่ดังนี้เลยนะครับ โดยทางกรุงเทพครับ ก็จะสามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตพื้นที่ทุกพื้นที่เลยครับ ทางด้านของเมืองพัทยานะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาครับ ส่วนในภูมิภาคหรือทางจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางไปลงทะเบียนได้ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งเลยครับ